ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ยูกิไหทองคำนะคะ ได้ออกมาโพสต์บน Facebook ส่วนตัวนะคะ เว้าเรื่องราวของ พี่เฟิร์สนะคะ น้องเฟิร์สเนี่ยคือเป็นผู้ดูแลเป็นผู้คอยติดตามยูกิไหทองคำไปทุกหนทุกแห่งนะคะ หลายๆคนก็สิฮู้จักน้องดีนะคะ คือน้องเฟิร์ส คนที่เป็นผู้ดูแลหรือว่าเป็นผู้ อ่า คอยซอยเหลือน้องนะคะสำหรับน้องเฟิร์สนะคะ ค่ะ แล้วล่าสุดค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็มาถึง นั่นก็คือมื้อที่น้องเฟิร์สนะคะ เพิ่นได้เข้าไป ล่า พ่อตุ้มแม่อุ้มนะคะ เพื่อ สิเดินทางเดินตามฝันของเพิ่นซึ่งเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เพิ่นฝันไว้นะคะ พี่น้องคะ แล้วยูกิไหทองคำเพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์นะคะ สองสามปีที่ผ่านมาหนูดีใจที่พี่อยู่ข้างๆ คอยดูแลหนูมาตลอด พี่คอยให้กำลังใจและ support หนู ไม่ว่าหนูจะเจออะไรก็ตาม เวลาไปงานไปร้องเพลง หันหลังไปก็จะเห็นพี่ยืนอยู่ข้างๆ ตลอดคอยซับเหงื่อ คอยเอาน้ำให้กินจัดการทุกอย่าง หนูทึ่งในความสามารถที่พี่ เอ่อที่พี่มีมากๆ ทำให้หนูได้ทุกอย่าง บางทีหนูอาจไม่ถนัดแต่พี่ก็ทำให้ ขอบคุณพี่มากๆนะคะ ที่ยืนอยู่ข้างกันมาตลอด พี่พาหนูเดินตามฝันมานานแล้ว ถึงเวลาที่พี่ต้องกลับไปทำหน้าที่ตามความฝันของพี่ ขอให้พี่โชคดี และมีความสุขกับมันนะคะ รักมากๆ รอวันที่พี่กลับมาเสมอค่ะ อันนี้ก็คือเป็นน้องยูกิไหทองคำนะคะ เพิ่นได้เว้าถึง พี่เฟิร์สค่ะ ซึ่งเป็นพี่ผู้ที่คอยดูแลผู้ที่คอยยืนเคียงข้างยูกิไหทองคำ ตลอดเวลาที่น้องออกหน้าคอนเสิร์ตออกหน้าเวที เป็นผู้ที่ยืนอยู่ข้างหลังน้อง แล้วก็เป็นผู้ที่คอยดูแลน้องอยู่ตลอดนะคะ แล้วล่าสุดค่ะพี่น้อง น้องเฟิร์สนะคะ เพิ่นก็ได้เข้าไปกราบ ขอบพระคุณพ่อตุ้ม แม่อุ้มนะคะ น้องเฟิร์สก็ได้ โพสต์ถึงความในใจที่มีต่อครอบครัวนี้นะคะ พี่น้องคะ น้องเฟิร์สได้โพสต์ว่า ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง การลาครั้งนี้ไม่ได้ลาป่วย ไม่ได้ลาทำธุระ แต่เป็นการลาเพื่อไปทำหน้าที่ทำตามความความฝันอีกครั้งหนึ่ง พี่ขอบคุณหนูนะครับ ยูกิคนเก่งของพี่ ตลอดตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่พี่อยู่กับหนู ดูแลหนู เป็นทุกๆอย่างให้หนูผ่านปัญหาต่างๆมาด้วยกัน ถึงวันนี้พี่ไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว พี่ขอให้หนูดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพด้วย ให้หนูก้าวผ่านทุกปัญหา ที่เข้ามา พี่เชื่อว่าหนูทำได้ เพราะผู้หญิงคนนี้ตัวน้อยๆของทุกๆคน ทั้งเก่งและเข้มแข็งมาก ถ้าวันข้างหน้า พี่มีโอกาสอีกครั้ง พี่จะกลับมาดูแลหนูอีกครั้งนะครับ พี่รักหนูนะครับ แล้วก็แท็กรูปหัวใจนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณพ่อตุ้มแม่อุ้ม ที่ดูแลเฟิร์สเหมือนลูก support มาตลอด ขอบคุณที่ให้โอกาสและประสบการณ์ที่ใหม่ๆสำหรับเฟิร์สทำให้รู้คนรู้จักเฟิร์สมากขึ้น จากที่ไม่มีผู้ติดตาม ไม่มีคนรู้จัก แต่มาวันนี้มามีคนรู้จักเพิ่มขึ้นเฟิร์สผู้ดูแลยูกิ ขอบคุณแม่แม่พี่พี่ๆแฟนคลับน้องยูกิทุกท่าน ทุกคนทุกบ้านที่ support เฟิร์สมาตลอดตั้งแต่เฟิร์สก้าวมาทำหน้าที่ตรงนี้ ขอบคุณพี่พี่พี่อาจารย์ดนตรี ขอบคุณพี่พี่แดนเซอร์ยูกิยูกิแบรนด์ ขอบคุณพี่ชัดและพี่หยก ขอบคุณพี่พี่ทีมงานยูกิแบรนด์และพี่พี่ทีมงานไหทองคำเรคคอร์ดทุกๆคนนะครับ ที่ดูแล support เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อน ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับแฮชแท็กยูกิไหทองคำแฮชแท็กพี่เฟิร์สน้องยูแฮชแท็กผู้ดูแลยูกิค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นเรื่องเล่าวดีๆสำหรับความฮักความห่วงใยความผูกพันของอ่าคนที่เรียกได้ว่าส่ำครอบครัวได้ค่ะอยู่กันมาสองสามปีค่ะน้องเฟิร์สก็เป็นคนที่น่ารักมากๆค่ะ เป็นคนที่คอยดูแลให้กำลังใจดูแลยูกิทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละค่ะ หลายคนก็สิพอหูจักน้องเฟิร์สนะคะ แล้วน้องเฟิร์สก็ได้มากล่าวขอบคุณพ่อตุ้มแม่อุ้มนะคะ ที่คอยดูแลคอย support คอยให้โอกาส พูดถึงแม่อุ้มพ่อตุ้มนะคะ ดูแลอ่าลูกๆอ่าในทีมยูกิแบนด์นี่ เป็นอย่างดีค่ะพี่น้องบ่ว่าสิไปงานใดตามที่เห็นค่ะ อาหารการกินนี่ซื้อมาให้ลูกกินค่ะ ที่แบบร่วมร่วมแก๊งกันเขาเอิ้นแก๊งก็หมายถึงว่า คนที่แบบไปด้วยกันทุกหนทุกแห่งก็มีน้องเฟิร์สน้องชัด น้องหยก ยูกิ นี่แหละค่ะ คือแบบอยู่นำกันตลอดเวลา ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันมีอิหยังกะ อ่าคอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกันนะคะ พี่น้องคะค่ะนี่ก็เป็นโอกาสดีๆ ที่ น้องเฟิร์สนะคะสิได้มา อ่าล่า ไปทำหน้าที่ที่ตัวเอง ฝันไว้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ น้องเฟิร์สของเฮาก็ยังบ่ค่อนบอกนะคะว่า หน้าที่ที่ว่าจะไปทำนี่คืออีหยังนะคะก็รอติดตามให้ อ่าน้องเฟิร์สได้ออกมา บอกก่อนนะคะว่าน้องเฟิร์สได้ไปทำหน้าที่นั่นคืออันใดไปทำเฮ็ดไปเฮ็ดอีหยังนะคะกะ บ่ว่าน้องเฟิร์สสิไปเฮ็ดอันใดหรือว่าไปทำหน้าที่อันใดนะคะ ในงะในนามของแอดกะเป็นผู้หนึ่งที่คอยติดตามคอย เฮ็ดข่าวน้องยูกิเฮ็ดข่าวน้องๆพวกลูกๆนี่แหละมาตลอดก็ขอให้น้องเฟิร์สนะคะ จงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่น้องเฟิร์สได้ฝันไว้นะคะ ค่ะถ้ามือใดมือหนึ่งคือฮอดน้องยูกิกะ พวกแม่ๆพวก จังหมดแม่นี่กะ คอยรอ ติดตามว่าน้องเฟิร์ส สิไปเฮ็ดอันใดนะคะกะสิคอยเป็นกำลังใจให้น้องเฟิร์สตลอดนะคะค่ะ ขอให้น้องเฟิร์ส กะจง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่คาดหวังนะคะ ค่ะก็ขอให้น้องเดินทาง อ่าตามฝันที่ฝันไว้ นะคะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะยายสิทธิ์กะมา อ่า อวยพร ให้น้องเฟิร์สนะคะ เดินตามฝัน นะคะกะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องเฟิร์สนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์กะ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เรื่องราวดีๆของน้องเฟิร์สที่คอยติดตามคอยดูแลน้องยูกิเฮามา สองสามปีสามปีกว่าๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะค่ะก็มีแต่เรื่องราวดีๆ มีแต่ความหักความแพงกัน อยู่กันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นครอบครัวเดียวกันมาโดยตลอดค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ